ลุ้นปี หกหก ช่องเจ็ดเตรียมดันพระเอกหน้าใหม่ เผยโฉม สิบห้า ดาราชาย ลุ้นเป็นพระเอกละครหลังข่าวหลังตัวท็อปแห่ออกช่อง หนึ่ง แชปวรากร แชปเล่นพระเอกละครเย็น และพระรองหลังข่าวมาหลายเรื่อง การแสดงดีมีเสน่ห์ ควรถึงเวลาแล้วที่เขาจะได้เป็นพระเอกหลังข่าว สอง เบนสันติราษฎร์ เบนเป็นพระเอกละครเย็นที่หล่อมีเสน่ห์ด้วยความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร ทำให้เขาดูสะดุดตา สาม บอสชนะการ บอสเล่นเป็นพระรองหลังข่าว เป็นตัวร้าย และพระเอกภาพยนตร์มาแล้ว สูงยาวเข่าดี ยิ้มมีเสน่ห์ เขารอเพียงโอกาสเท่านั้น สี่ บอมพงศกร บอมเคยเล่นพระเอกภาพยนตร์ บทพระรอง กับทางช่องเจ็ดมาหลายเรื่อง การแสดงดีมีเสน่ห์ ห้า ไตรจักรพัฒน์ ไตรอายุยังน้อย การแสดงดีมีเสน่ห์ หน้าตาหล่อเหลา ชอบเวลาเล่นกีฬามาก อนาคตไกลแน่นอน หก ต้องสมิทธพงศ์ ต้องมีผลงานไม่มากนัก แต่หน้าตาจัดว่าหล่อ สาวๆกรี๊ด เคยเป็นพนักงานส่งพิซซ่า และพนักงานเซเว่น ภายหลังเริ่มมีผลงานการเดินแบบ และผลงานภาพยนตร์ เจ็ด บิ๊กกฤษดา บิ๊กส่วนใหญ่ติดภาพกับบทร้าย แต่การแสดงดึงดูด มีเสน่ห์ หน้าตาหล่อ เป็นพระเอกได้เลย แปด บิ๊กณัฐชัย บิ๊กเป็นพระเอกละครเย็น และพระรองหลังข่าวมาหลายเรื่อง ช่วงหลังๆฟิตหุ่น ทำให้ออร่าพุ่งแรงมาก เก้า ภูมิเกียรติภูมิ หล่อการแสดงดี อายุยังน้อยอนาคตไกล แน่นอน เข้าสู่วงการบันเทิงจากเวทีประกวด Smart Boy สองพันสิบแปด และเป็นหนึ่งในรอบ สิบสอง คนสุดท้าย สิบ ฤทธิ์วิชยพงศ์ ฤทธิ์หล่อมีเสน่ห์ อายุยังน้อย แต่เรื่องแรกก็เป็นพระเอกละครเย็นซะแล้ว ถ้าสอบผ่าน เราจะได้เห็นฤทธิ์ขึ้นแท่นพระเอกหลังข่าวเร็วกว่าที่คิด สิบเอ็ด ทศรวิชา ทศยังไม่มีผลงานหน้าจอทีวี แต่หน้าตาโดดเด่น หล่อ เท่มีเอกลักษณ์ ต้องติดตามผลงานเรื่องแรกของน้องในสายเลือดสองหัวใจ สิบสอง โอ๊ตชาคริต แจ้งเกิดจากบทตันสาละครเรื่องตุ๊กตา ปัจจุบันเป็นนักแสดงสังกัดช่องเจ็ด ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามอง สิบสาม เมฆจุติ คนนี้สูงยาวเข่าดี รอเพียงโอกาสเท่านั้น เข้าสู่วงการบันเทิง โดยเริ่มจากการประกวดเวทีเดินแบบ หนุ่มคลีโอ ได้รับตำแหน่งเจนวายกาย สองพันสิบ สิบสี่ โอตรัฐธร คนนี้หล่อมากมาเซอร์แต่มีเสน่ห์ มีผลงานเป็นบทพระรองหลายเรื่อง เราอาจได้เห็นโอ๊ตขึ้นแทนเป็นพระเอกหลังข่าวเร็วๆนี้ สิบห้า บิวณัฐพล ไรยวงศ์ เริ่มเข้าสู่ในวงการบันเทิงจากเวทีการประกวดดาวมหาลัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต และได้รับรางวัลจากเวทีโครงการ To be Number One Idol สี่